ตะลึงแต่เช้าว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์ลี่นุ่งบิกินี่โชว์แซ่บแต่เอ๊ะทริปนี้ไร้เงาหวานใจ ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวคนสวยของวงการบันเทิงอีกคนแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวลูกครึ่งคิมเบอร์ลี่ แอน โวลเทมัส หลังจากที่พระเอกหนุ่มหมาก ปริญนั้นคุกเข่าขอแต่งงานไปไม่นานที่สวิตเซอร์แลนด์ ส่วนข่าวดีฤกษ์แต่งงานจะมีเมื่อไหร่นั้นต้องรอคอนเฟิร์มอีกที แต่ที่แน่ๆยืนยันว่าปี 2023 แน่นอน และล่าสุดว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์ลี่นั้นก็ว่างจากแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลภูเก็ตกับแก๊งเพื่อนๆ ซึ่งงานเนี้ยไร้เงาหนุ่มหมากไปด้วย แต่แน่นอนค่ะว่าไปทะเลทั้งทีสาวคิมนั้นก็จัดหนักจัดเต็มกับชุดบิกินี่สีดำตัวจิ๋ว แต่ปกปิดด้วยความแซ่บแบบกรุบกริบ ด้วยกระโปรงตะข่าย พร้อมแคปชั่นระบุว่า Such a beautiful morning ท่ามกลางแฟนๆเนี่ยก็เข้ามากระทืบไลค์คอมเมนต์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ ว่าแต่เซตเนี้ยพี่หมากเห็นหรือยังนะ เรียกได้ว่าสวยแซ่บสมดีกรีว่าที่เจ้าสาวจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ